เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
10:11 น.นายกรัฐมนตรีย้ำพร้อมตลอดตอบฝ่ายค้านอภิปรายไม่ตอบควรเลื่อนหรือไม่หลังไพบูลย์เตรียมยื่นศาลปมญัตติโยงสถาบัน 10:28 น.วิษณุมึนไพบูลย์ชงตีความญัตติซักฟอกบอกไม่น่าทำให้การอภิปรายสะดุดขออย่าคิดไปเองศาลยังไม่รับคำร้อง 10:35 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้น250บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 25,483 บาท96 สตางค์ขายออกบาทละ 26,550 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 25,950 บาทขายออกบาทละ 26,050 บาท 10:47 น.โฆษกกระทรวงการคลังสรุปยอดโครงการคนละครึ่งมีผู้ใช้สิทธิ์ 14.793 ล้านคนใช้จ่าย 8.19 ล้านบาทขณะเราชนะลงทะเบียนแล้วกว่า 10.38 ล้านคน ล่าสุด 10:50 น.ปคบ.เผยกาละแมรับทราบ2ข้อหาปมรีวิวอาหารเสริมเกินจริงปฏิเสธ1ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ขณะพนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐานส่งอัยการ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup